ตัวเลข nonfarmpayroll ของสหรัฐที่เพิ่งประกาศออกมาเมื่อคืนวันศุกร์คืออะไร และมีความสำคัญอย่างไร มาพบกับคำตอบในคลิปนี้กันค่ะ ตัวเลข nonfarmpayroll ของสหรัฐก็คือตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรของสหรัฐนั่นเอง แล้วตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรของสหรัฐมีความสำคัญอย่างไร ทำไมเฟดถึงต้องนำมาใช้เป็นตัวดัชนีชี้นำหรือว่าตัว leading indicator ด้วย ก็เพราะว่าตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรของสหรัฐนั้นมีสัดส่วนสูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี หมายความว่าถ้าการตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรของสหรัฐนั้นเพิ่มมากขึ้น เท่ากับว่าการจ้างงานก็เพิ่มมากขึ้น คนก็มีกินมีใช้ ก็เป็นการสะท้อนให้เห็นถึงว่าเศรษฐกิจของสหรัฐนั้นน่าจะเติบโตได้ดีขึ้นในอนาคตนั่นเองค่ะ และในทางตรงกันข้าม ถ้าตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนั้นออกมาลดลง ก็เท่ากับว่าการจ้างงานนั้นลดลง สะท้อนให้เห็นว่าเศรษฐกิจของสหรัฐในอนาคตน่าจะอ่อนแอนั่นเองค่ะ ดังนั้นตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรถึงเป็นดัชนีชี้นำที่ทางเฟดนำมาใช้ในการประเมินการออกนโยบายต่างๆ เพื่อที่ใช้ในการควบคุมหรือกระตุ้นเศรษฐกิจนั่นเองค่ะ และคำถามก็คือทำไมเราถึงต้องใช้ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรแทนที่จะเป็นตัวเลขการจ้างงานธรรมดาด้วยล่ะ ทำไมเราถึงไม่รวมตัวเลขการจ้างงานของคนในภาคการเกษตรเข้ามาด้วย นั่นก็เป็นเพราะว่าตัวเลขการจ้างงานของทางภาคการเกษตรนั้นค่อนข้างผันผวนขึ้นอยู่กับสภาวะอากาศค่อนข้างเยอะ ถ้าหากเรารวมตัวเลขการจ้างงานในภาคการเกษตรที่มีความผันผวนเข้ามาด้วย ก็จะทำให้ตัวเลขการจ้างงานโดยรวมของสหรัฐนั้นมีความผันผวนตาม ซึ่งก็จะทำให้ไม่สะท้อนถึงการจ้างงานความเป็นจริงของสหรัฐนั่นเองค่ะ ดังนั้นเฟดจึงเลือกใช้ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรของสหรัฐเป็นตัวดัชนีชี้นำค่ะ และคำถามถัดมาก็คือว่าการประกาศตัวเลข nonfarmpayroll นั้นที่ออกมาต่ำกว่าที่ตลาดคาดไว้ค่อนข้างเยอะในเมื่อคืนวันศุกร์จะส่งผลกระทบต่ออะไรบ้าง แล้วเราต้องกังวลไหม มาพบกันได้ในคลิปถัดไปค่ะ